ข้างห้วยครับใช่ทั้งหมดครับ นี่ ข้างล่างเป็นน้ำครับ โอ้โหครับ อือ เอาเฉพาะดอกสวยๆครับ นี่ครับดอกแรก สำหรับที่ใหม่ สวยๆครับ โอ้ บานไปหมดแล้วครับ ได้หนักแล้วดู ได้หนักแล้วดู คนคนหนักกว่าไหน ดูจะหนักนะ ขึ้นมาเป็นเฮ็ดอย่าง
นี่ไปทางไหนมา
นี่ลูกบ้านใหม่มาหมีเห็ดออกหางเออเห็ดออกเพศได้นี่
มันมันมันเฮ็ด
เห็ดน้ำมันน้ำปังนี่มากกันนะ กูจะมาเพ่เราก็เป็นห่วงปุ่นตรงไหนก็ตรงไหนเป็นนี่เป็นหนึ่งเนาะ
มันขึ้นมันก็เฮ็ดหมูนะ
อืมเห็ดหมูหมู
แม่บอกเขาเอาลูกตรงนี้ก่อนแล้วถ้าลูกสี่แต่เอาลูกสี่
มันห่างแก ปุ่นไหนแล้วเท่าตัว เท่าแล้ว แต่มันสะตุ่มนี่ละ เฮ้ยว่ามีก็ได้เข้ามาจอดรถพอนี่ก็หัวนี่ นั่นเนาะมันตั้งไหนก็ดีตั้งไหนจังหวะ เอาเงาก็ออก
ยาวๆเหรอ
น้ำโก้งก็บ่หับขาวละ มันบดตันละ เอาเงาเป็นเฮ็ดข้าวเหลียงขดงอยู่
เดี๋ยวนี้
อืมแต่ก็ใกล้ๆลงกันเนาะ ไม่หมดเหมือนกันเนาะ ใช้ทั้งหมดครับ อืม เห็ดมันจะออกบางๆหน่อยครับ เป็นพืชนะครับ ถึงว่าเขาได้เต็มตะกร้าเต็มตะกร้าครับ ได้ที เอาทีเยอะขนาดนี้ครับ โกยขึ้นครับ ตะวาไถ่เหมาะเนาะ ตะวาในจีเหมาะนี่ นี่ครับเห็ดที่ว่าอร่อยครับ เห็ดน้ำม้อยน้ำปังครับ เห็ดเห็ดขาวเห็ดแป้ง แต่อันนี้มันจะหวานครับ ต้มผัดแกงทอดได้หมดครับ ดอกเล็กผมไปยำครับอร่อย โอ้เห็ดหูหมูครับ แก่ไปหมดแล้วครับ เหลือดอก มาเมื่อวาน น่าจะพอดีครับ อืมดอก เห็ดแดงดอกนี้ครับ ดอกครับ เริ่มเลยครับ หมูครับ แล้วก็ปึ๊บ สามดอกสามจีครับ อันนี้แก่ไปแล้ว นี่อีกฝั่งไหมไหม นู่นครับ นี่สองจีสองดอก นี่ครับ เมื่อกี้ไปเสียเวลากับ ที่ที่เมื่อกี้ครับ ใจจริงผมจะอยากมาทางนี้มากกว่าครับแต่ว่า ตรงนั้นเป็นทางผ่านนะครับ ก็ต้องเอาไว้ก่อน นี่ครับเห็ดถ่านครับ นี่ครับเป็นพืชนะครับ หมู ดอกเล็กดอกโตมีหมดครับ นะครับ มันจะออกก็มีครับ เห็ดชุดนี้ยังไม่ใช่เห็ดที่ว่า ออกมากๆอย่างปีที่แล้วครับมันเพิ่งจะเป็นเห็ดขั้นนะครับขั้นระหว่าง ระหว่างไอเห็ดเหลืองกับเห็ด เห็ดชุดใหญ่ที่จะออกมาครับ ชุดใหญ่จริงๆมันจะดอกมันจะอ้วนกว่านี้ครับ อ้วนกว่านี้แล้วก็โตด้วย ยาฝานครับ ยาฝานเห็ดขาว นะครับอีกฝั่งก็มีครับ ดอกมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เน้นไปนึ่งครับเห็ดแบบนี้ เอาไปนึ่งอร่อยเลยครับ แป๊บเดียวครับ จะครึ่งครึ่งถังแล้ว คุณครับเห็นนี่อีกดอกครับ สวยแล้วครับ นี่ก็มีครับ เห็นไหนก็เห็ดทั้งนั้นนะครับ สวยบ้างไม่สวยบ้างครับ อุ้ยเลยครับเลย ไปไวไม่ได้เลยครับของเยอะจริงๆครับปีนี้ อืม สวยครับ เยอะจริงๆครับ เริ่มคัดนะครับ นี่เริ่มคัดเอาดอกสวยๆแล้ว นะครับ ดอกบานจะไม่ค่อยเอาแล้วครับ เดี๋ยวจะเต็มถังแล้วสักก่อน นี่ครับ นี่ครับ ที่ว่าแก่ไปแล้วก็มี ข้างห้วยครับใช่ทั้งหมดครับ ข้างล่างเป็นน้ำครับ โอ้โหครับ คัดเฉพาะดอกสวยๆครับ ใช่ทั้งหมดครับ ยางครับเห็น ดอกเล็กๆแต่ยาง นี่ครับเห็นตรงนี้ครับ ไม่ขออะไรมากครับขอให้กด กดแชร์ก็พอแล้วครับ แค่มีคนดูเยอะๆครับ